สวัสดีครับ ผมชัยหมวกแดงนะครับ วันนี้ผมพามาดูวันนี้ไลท์ฟาร์มของเรา บริษัทไลท์ฟาร์มประเทศไทยจำกัดนะยินดีต้อนรับ รับนำเข้าสินค้า รับจัดหาสินค้า ผมมีสินค้าหลายอย่าง มีเต็นท์เป่าลม เป่าลม อุปกรณ์ ไฟฟ้า หลอด แอล อี ดี หลอดไฟประดับไฟตกแต่งโอ้เยอะแยะมากมายนะครับบางคนก็มีคนถามผมว่า เฮ้ย ชัย ผมชื่อชัยนะ ชัยหมวกแดง <laughs> เนาะสวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่ อันนี้ไลท์ฟาร์มของผม เขาบางคนมีคนถามผมว่า เฮ้ยมึงขายอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ขายหลายอย่าง มารับนำเข้าสินค้ามีสินค้าหลายอย่างเลย นี่ของผมอยู่ติดถนนเอเชียนะ จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรีอำเภออินบุรี ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ติดถนนเอเชีย ติดถนนที่ใหญ่ที่สุดอะ ถนนที่แบบ อ่า ภาคเหนือต้องผ่านหน้าบ้านผมเกือบทุกจังหวัดนะพิ <coughs> พิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์เนี่ย สุโขทัย อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน พะเยา มีกี่จังหวัด แม่ฮ่องสอน ตาก ต้องผ่านหน้าบ้านผมอะนะ อยู่ จังหวัดสิงห์บุรี ติดถนนเอเชีย ถนนที่ใหญ่ที่สุดอะ ถ้าใครไม่ผ่านก็แปลว่าวิ่งเลียบคลองอะนะ <laughs> นะฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมต้มไก่อร่อยนะครับ เดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหา ใครมีงานเรียกใช้ผมหน่อย นี่ไลท์ฟาร์มเนาะ หลังคาเหลืองๆอ่ะนะ ถ้าผ่านถนนเอเชีย นะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ มีงานเรียกใช้ผมหน่อย ใครมีงานมีอะไร รับทำหลายอย่าง รับทำหลายอย่าง รับทำบ้าน รับทำนู่นทำนี่ทำโซล่าเซลล์ รับติดตั้ง นะ รับนำเข้า โอ้สินค้ามีเป็นพันรายการ <laughs> พูดไปก็ว่าโม้อะเดี๋ยวต้องมากินต้มไก่ด้วยกันสักครั้งก่อน เชิญชวน เชิญชวนนะ ใครว่าง หรือมีงานเรียกใช้ผมหน่อย เดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหานี่ผม ลวดดัด อันนี้ลูกค้าก็สั่งมาเป็นรูปองค์พระเนาะ เป็นรูปไฟตกแต่งไฟประดับ นะ ไลท์ฟาร์ม นะ ไลท์ฟาร์ม นี่นี่นี่ฟาร์มของผมนะ ติดถนนเอเชียทางโน้น โน่น เห็นเห็นถนนเอเชีย รถวิ่งเยอะๆนะ นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านด้วย ฝากด้วย ใครมีงานเรียกใช้หน่อย อย่าปล่อยให้ผมเหงาคนเดียวเลย เดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหา ผมต้มไก่อร่อย กินกับน้ำแบบ อืมอย่างนี้เลย ขอบคุณนะพี่ๆท่านใดที่ดูอยู่ เรียกมีงานเรียกใช้งานผมหน่อย มีหลายอย่าง ให้ ให้ใช้งานนะ ทำได้เกือบทุกอย่างอะไม่ทุกอย่างนะ เกือบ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 นะขอขอบคุณพี่ๆจริงๆ ใครมีงานเรียกใช้ผมหน่อย นายกครับ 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 เรียกใช้ผมหน่อยนะครับ พี่ๆครับ พี่ๆครับ มีงานเรียกใช้ผมหน่อย วันนี้หมวกมันไม่ค่อยนี่นะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ โซลาร์เซลล์ผมรับติดหมดเลยนะครับ อยู่ในน้ำอยู่ในอะไร มีมีเยอะแยะมากมาย มีให้เลือกสรรยิ่งกว่าอะไรอีก คนบ้า มีคนบ้า สวัสดีนะครับพี่เดี๋ยวยกหม้อต้มไก่ไปหา มีงานเรียกใช้ผมเลย อยากให้ทำอะไรบอก เฮ้ยชัย ผมชื่อชัยนะ เฮ้ยชัยชัยมาช่วยพี่หน่อย มีอะไรมาให้ผมช่วยหน่อย ยินดีรับใช้ยินดี ยินดีที่สุดเลย ยินดี ยินดีจริง ๆ มีอะไรเรียกใช้ผมหน่อยนะครับเนาะสวัสดีครับนะ มีอะไรเรียกใช้ผมนะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับท่านนายกครับ สวัสดีครับ โอ้จะจะหยุดก็หยุดไม่ได้เนาะก็มันมีอะไรแบบ ยังอยู่ในหัวเยอะเลยนะน้ำปลาก็มีนะน้ำปลาแมงดานะโอ้มีหลายอย่างนะเตาคนบ้าก็มี <laughs> นะรถต่างๆ อุปกรณ์การเกษตร อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์จราจรนะอุปกรณ์ที่ตั้งทั้งหลาย อยากได้อะไรให้บอกดูในเพจอยู่ใน Facebook ผมอยู่ใน TikTok อยู่ในอะไรมีเยอะแยะเลยนะมีงานเรียกใช้ผมหน่อย ผมต้มไก่อร่อยนะเดี๋ยวผมยกหม้อต้มไก่ไปหา พี่ๆท่านใดช่วยแนะนำผมหน่อย เราเป็นเพื่อนกันเป็นพันธมิตรกัน ช่วยเหลือกัน พี่ช่วยผมผมช่วยพี่อ่ะ เออนะเราช่วยกัน ช่วยกันค้าช่วยกันขายนะครับ คนไทยนะคนไทยแท้นะ <laughs> อันนี้คนไทยแท้นะ <laughs> แต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะมึงเนี่ยเนี่ยผมนะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยตอนเนี้ย ไม่รู้โดนอะไรมาเปล่า <laughs> ยังไม่ได้สูบอะไรทั้งนั้นนะเออ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สูบอะไรทั้งนั้นนะขอบคุณนะครับพี่ๆท่านใดมีงานเรียกใช้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ